อันนี้ยอดมันปูพี่น้อง ยอดมันปู ฝาดฝาดไข่คล้ายๆใบลุ่มพุกครับ เบิ่งนะครับเด้อตับ แล้วก็เนื้อ อืมกระเทียมเอาไว้ที่หลังเราเนาะแซ่บๆขออภัยเด้อครับมารอบเด็กเด้อมื้อนี้ อืมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมาพอผมครับบาวี่ผมอยู่กับช่องบาวี่ฟรีสไตล์ครับพี่น้องวันนี้นะนวลๆจังหน่อยนะพี่น้องมาเด็ก ได้ ซอยจุครับพี่น้องมึง โอ้โดนเลยเด้ครับพอได้มาลงคลิปกับพี่กับน้องแนวนี้ ซอยจุ แจ่วคมๆครับ มาแบบ กันเองครับเบิ้ง พักนั่งอ่างหยาครับเอาไว้ทั้งขางครับพี่น้องบ่มีโต๊ะว่าง อันนี้ดอกอัญชันด้วยครับเอามากินกับมีบักแข็ง มีผักหลายแนวด้วยครับ มีมะระขี้นกนำอยู่ใส่บุ มาครับแสบๆก็บาวี่ลองเบิงมันเป็นแนวอะไรเนี่ย โดนแล้วครับว่าอะไรคิดเมนูนี่เอาได้ครับมืดมืดบรรยากาศมืดมืดสักก่อนจังหน่อย แก่ข้าว อ้าวด้วย จวดแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง คะน้า กระเทียม ตับ พริกขี้หนูมึงครับ ได้มาขนาดนี้ครับ เนื้อ รวมมิตรเลยครับ พี่น้องมาเบิ่ง กิน สลับผู้บ่มักกะบ่พันว่ากันนะครับเด้อมันเป็น ความชอบส่วนบุคคลครับผม จะหาครับไหนมาบรรยาย อืม อันนี้ยอดมันปูพี่น้อง ยอดมันปู ฝาดฝาดไข่คล้ายๆใบลุ่มพุกครับ เบิ่งแบบเด้อตับ แล้วก็เนื้อ อืมกระเทียมเอาไว้ที่หลังเราเนาะแซ่บๆขออภัยเด้อครับมารอบเด็กเด้อมื้อนี้ พี่น้อง บางคนมันจะว่าดอกอัญชันกินกับลาบอะไรได้ครับแซ่บ เป็นยาเป็นยาอย่างดีนะครับไปเบิ่งไปศึกษาเบิ่งว่ากิน ดอกอัญชันสดมีประโยชน์แนวไหนนะครับ ดับข้าวจะโบกครับพี่น้อง วันนี้มาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแห้งเลยครับ ฟ้าวครับไปหลายหมองมาหลายบอล พี่น้องเอ้ย เอาเนื้อใส่ ตับใส่ครับผม โอ้แซ่บเลยครับบ่ได้กินดนเนี่ย เมนูนี้ เอากระเทียมใส่ อาด เบิ่งครับ ชักโบกครับพี่น้อง อ้าย เลิศเลิศ อืม อืมอืม เอาเป็นกระดีครับพี่น้อง มาตูมแขกเนาะ มีแนวหนึ่งเอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ไปได้มิมมาบ่เนี่ย เบิ่งครับ หอมหวานครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกินตบท้าย เลิศขนาดเลยครับมันนี้ เอามาม้วนๆนะครับเด้ออย่าไปซีเรียสเบิ่งเพื่อความคลายเครียด ห้างมิมครับผม แสบๆน้ำกัน ให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง เราเด็กมีแต่แนวกินแนวอ้วนครับ อีกคำครับพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องคือเก่า ซอยจุ บายบาวีครับผม แสบๆน้ำกันเด้อครับเด้อ โบกหน่อยๆครับ พอดี กระเทียม ขออภัยผู้บ่กินดิบครับ กับผู้บ่ดื่มสุรา เบิ่งครับผม คุยคุยสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อำลำเลยครับ แซ่บบ่มีคำบรรยายครับวันนี้ซอยจุ๊รอบดึก มาได้ครับพี่น้องเด้อ ถือว่ามื้อนี้เอามามวนๆมาฝากพี่ตอนน้องเป็นเมนูง่ายๆบ้านเฮา กราบขออภัยพี่น้องผู้ที่บ่กินดิบกินได้แล้วก็ไม่ดื่มสุรานะครับเด้อ ถือว่าเป็นความบันเทิงสำหรับบ่าววีสุดท้ายนี้ฝากพี่ฝากน้องฝากช่อง บ่าววีฟรีสไตล์ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนำเนี่ยเด็กๆคือเก่ายังเกินฮอดสวัสดีครับผม